สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube ครับผมครับ ก็วันนี้ก็ได้เอาคลิปเอ่อ ที่ทดสอบนะครับไถ หว่านกล้านะครับผม แต่มันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับเพราะมันเป็น ดินสำหรับ รถไถใหญ่ลงนะครับมันก็ แล้วก็เฟือง ฟางมันก็เยอะนะครับผมไถลำบากหน่อยนะครับผมฟางมันติดฟางนะครับผม ก็มาลองดูนะครับลองก็ ก็ถูๆไถๆไปแหละพี่น้องนะครับผมครับมันก็เหมือนไถนา ไถนาปกติไถนาที่เราไถนา ฮุดธรรมดานะครับผมนี่ไถนาสำหรับหว่านกล้านะครับผมก็ ถูๆไถๆไปนะครับพี่น้องนะครับผม แต่ระบบก็ โอเคครับผมนะครับระบบโอเคเสถียรนะครับเดี๋ยว จะมีจังหวะหนึ่งผมจะใส่เป็นจังหวะโลนะครับใส่ใส่โลไถลองดูนะครับ เราจะไถแล้วก็พี่น้องก็ลองดูดูครับ ผมจะลงเป็น จังหวะโลนะครับผม ใส่เกียร์โลนะครับมันจะช้านะครับผมเกียร์โลแต่มันจะจะไม่ติดหนักนะครับผมนะครับ ช้าแต่ไม่ติดหนักนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับระบบเกียร์ตัวที่เพิ่มเพิ่มมาใหม่นะครับผมนะมันก็ตอบโจทย์ได้นะครับแล้วก็เข้าเกียร์ก็สบายนะครับมันมันลักษณะเหมือนกับ เราใส่เกียร์ฟอร์ดนะครับผมนะครับถ้าติดหนักเราก็เปลี่ยนเป็นเกียร์โลนะครับ ถ้าตรงไหนที่ไม่หนักก็ธรรมดาก็ไปปกติของมันนะครับผม แต่ตัวแปลงมันจะไถลำบากนะครับพี่น้องมันมีฟางเพราะว่า ฟางไม่ได้จูดนะครับผมไม่ได้จูดไฟนะครับผมแบบว่า ไถกบ ไถกบมันก็เลย ตรงไหนที่มันเยอะมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับผมมันไถไม่ค่อยได้นะครับผมนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง ก็ลงไป อันนี้เป็นไถ หว่านกล้านะครับผม เดี๋ยวได้ได้ไปไถ อีกแปลงหนึ่งผมจะจะลงไปให้ดูเรื่อยๆนะครับนะครับแต่พี่น้อง ก็ ติดตามด้วยนะครับผมนะครับ ตรงไหนที่มันไม่มีฟางมันก็จะไถสบายหน่อยนะครับผมตรงไหนมันติดฟางมันก็ธรรมดานะครับ มันก็จะไม่ค่อยอยากจะไปรถนะครับ ก็จะหนักธรรมดานะครับ ดินจะเป็นออกเหนียวๆนะครับพี่น้องนะครับก็จะเป็น ไถจะยากหน่อยนะครับ ดิน แต่ที่ คันนี้ที่ทำมาเนี่ยผมว่ามันมัน มันดีกว่าคันที่ผมทำก่อนหน้านี้นะเพราะว่าคันก่อนหน้านี้เวลาผมไถไปพอมันติดหนักแล้วมันจะ มันจะเกิดอาการเป๋นะครับมันจะเป๋ออก ซ้ายบ้างออกขวาบ้างนะครับผม แต่ตัวนี้มันจะไม่ไม่เป๋นะครับแต่ แต่ถ้าติดหนักก็คือหยุดหยุดอยู่กับที่เลยนะครับผม มันจะไม่เหวี่ยงนะครับแต่ตัวคันเก่าของผมมันจะเหวี่ยง เวลาไถไปมันจะเหวี่ยงออกซ้ายออกขวานะครับผมมันเหมือนกับไป อ่ามันมันเหมือนกับมันล่อนๆนะครับผมนะแต่ตัวนี้มันจะไม่เป็นไรนะครับนี่เนี่ยผมใส่โลนะครับเนี่ยใส่เกียร์โลนะครับเนี่ย เห็นไหมนี่เกียร์โล มันจะช้าครับเกียร์โลก็คือเกียร์โลก็หมายถึงว่าผมใส่เกียร์ตัวตัวหลังเนี่ยผมใส่อยู่ที่เกียร์เกียร์หนึ่งครับ ตัวหน้าผมใส่อยู่ที่เกียร์สองนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นี่มันก็จะไปแบบนี้ครับผม ตัวนี้มันจะไม่ติดครับหนักเท่าไหร่มันก็จะไปของมันอย่างนั้นแหละนะครับผม มันก็จะ หมุนไปอย่างนั้นแหละนะครับ นี่เกียร์ low นะครับเอาช้ากว่านี้ก็ได้นะพี่น้องเอาช้าแบบชนิดแบบว่า อ่า ช้าชนิด ช้ากว่านี้เลยอ่ะ นะครับ ถ้าผมใส่เกียร์หลังๆเกียร์หนึ่งเกียร์หน้าใส่เกียร์หนึ่งนี่โอ้โหช้าแบบ เป็นเต่าเลยแหละครับผมนะครับ มันอยู่ที่เราต้องการนะครับพี่น้องถ้าใส่เกียร์อย่างนี้ผม ผมบอกได้เลยว่าพี่น้องสามารถ ต้องการ control ได้ว่าต้องการให้รถเร็วรถช้าได้ เวลาถอยเวลาอะไรมันก็จะเสถียรเหมือนกับไปเราเดินหน้า ความเร็วเท่าไหร่ถอยก็จะเท่านั้นนะครับผมตัวนี้ ก็มันเป็นเกียร์แยกเนาะพี่น้องเนาะมันธรรมดาเนาะมันก็เลย เร็วขึ้นนะครับผม เราก็สั่งได้เล่นได้แล้วแต่พี่น้องครับผมพี่น้องถ้าทำเกียร์อย่างนี้นะแล้วแต่พี่น้องจะเอาเร็วขนาดไหนก็ได้มันอยู่ที่เรา ใส่ตัวทดทดของโมลี่นะครับผม โมลี่เราต้องต้องการเร็วขนาดไหนเราก็ ใส่โมลี่ตัวหน้า ให้ เร็วขึ้นอันนี้ผมใส่กับตัวหน้าแค่ <coughs> แค่สามนิ้วนะครับผมตัวหน้านะสามนิ้วเองนะครับตัวหน้า ตัวติดกับเครื่องสามนิ้ว ปกติมันจะ อ่า ถ้าถ้าปกติที่เขาใส่โครงสยามเขาใส่กันก็อยู่ประมาณสี่นิ้วเนาะพี่น้อง อันนี้ผมเอาผมเอาแค่สามนิ้วนะครับผม เพราะว่ารถผมแปดแรงผมไม่ต้องการให้มัน ฝืนตัวของมันมากนะครับผม แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับผมนะความเร็วของมันผมไม่ต้องการให้เร็วมากกว่านี้หรอก เวลาไถนาผมไม่ต้องการ ให้เร็วกว่านี้นะครับผม นี่ก็ถือว่า เร็วกว่าเดิมที่ผมใช้อยู่แล้วนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ครับนะครับก็ เอามาลงให้ดูนะครับ มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกครับผมเพราะว่ามันฟางเยอะนะครับผม ไถ ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ ไถไปพอฟางมาติดกับผานเราก็ต้องยกนะครับ ยกใหม่นะครับ เปิดดำนาเห็นไหมครับปลาดุก พี่ชายผมได้ปลาดุกมา <laughs> ตัวเบอเริ่มเลยเห็นไหมนะนั่นนะปลาดุก <laughs> ดูดน้ำใส่นาสนใจปลาดุก <laughs> เดี๋ยวผมก็จะลง ต่อเลยนะครับพี่น้องก็คือคาดนาต่อเลย พี่น้องก็ จะได้เห็นตอนผมคาดนาเลยนะครับผมคาดนาว่า แต่ยอมรับคาดนานี่จะหนักนะครับพี่น้องคาดนานี่หนักรถรถนี่หนักคาดนาเวลาเราเวลาคาดคาดนาเนี่ย รู้สึกได้เลยว่ารถนี่หนักนะครับผม แต่ไถนี่ไม่หนักแปลกเหมือนกันปกติไถน่าจะหนักแต่ไม่หนัก เวลาคาดนากับหนักนะครับผมเวลาคาดนา แต่ไม่ต้องห่วงครับคาดนาเนี่ยละเอียดยิบเลยแหละนะครับผมไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราใช้คาดตัวนี้คาดติดกับรถมานะเดิมๆแล้วก็มาทำให้มันน้ำหนักน้ำหนักมันเพิ่มขึ้น จะเอา ละเอียดขนาดไหนก็ได้นะครับผมนะไม่จำเป็นต้องมีตัวปั่นนะครับผม อยู่ที่ขยันหน่อยนะ เนี่ย ตัวนี้นะผมคาดนานะครับเนี่ย จะหนักนะครับรถนี่จะมีอาการหนักเวลาคาดนาเนี่ย ไอ้คาดตัวนี้ผมเสริมนะครับผมเสริมให้มันกว้างขึ้นนะครับกว้างขึ้นแล้วก็ ถ่วงเหล็กน้ำหนัก เพิ่มขึ้นน้ำหนักเหล็กเพิ่มขึ้นนะครับผมตัวนี้ แต่ความรู้สึกของผมผมว่า ผมพอใจนะครับผมครับพอใจมากครับผมเพราะว่ามันทำให้ผม ควบคุมได้ง่ายนะครับ control ได้ง่ายขึ้นนะครับ แทบจะตัวช่วยเลี้ยวแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับผมนะตัวช่วยเลี้ยวนะครับผม เราก็ถ้าไม่ได้ปั่นเราก็อาศัย อา อาศัยขับหลายๆรอบเอานะครับผมสับขับหลายๆรอบ เพราะว่าเราไม่ ไม่มีตัวปั่นเราเป็นตัวคาดนาปกตินะครับเราก็อาศัย วนหลายๆรอบเอานะครับ เราไม่ได้ ปั่นนาแบบปั่นนานะครับผมอันนี้เป็นแบบคาดธรรมดานะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคแหละพี่น้องนะครับผมนะ ก็เราใช้เองเนาะพี่น้องเนาะ เอาอะไรมากมายครับ จะให้มันเทียบเทียบกับรถ มาตรฐานเขาคงไม่ได้นะครับผมนะ อันนี้เราใช้เองกันนะครับไม่ได้ไปรับจ้างใคร ถ้าพี่น้องอยากให้มันละเอียดแค่ไหนก็ คาดนานๆหน่อยนะครับผมก็ ปั่นนานๆหน่อย มันก็จะละเอียดเองนะครับ เอาชนิดแบบว่า อ่า หญ้าไม่มีเลยก็ได้นะครับผม <laughs> ที่ผมทำทุกปีก็เอารถของผมเลยนะไม่ได้ปั่นนานะพี่น้องเอารถผมนี่แหละ คาดนา อ่า ก็ไม่เห็น แต่ละปีมาก็ เยอะแยะคนมาขอกล้านะครับผมนะครับเพราะว่า หนึ่งละมาขอแล้วมันไม่มีหญ้านะครับผมนะหญ้าไม่มีใครก็ต้องการ ถ้าเหลือแต่ละปีนี้ไม่ไม่เหลือสักสักปีเลยครับผมนะนะครับผมคนจะมาขอเอาหมดแหละเพราะว่า มันจะไม่มีหญ้าเลยนะหญ้าจะไม่ขึ้นเลยนะ หญ้านี่จะ ตายเรียบนะครับผม มีแต่มันมันไม่เหมือนกับ แบบแป้งอื่นนะครับพี่น้องแป้งอื่นเขาจะ หญ้าจะเยอะหน่อยนะครับผมแต่สำหรับไอ้ นาของผมเนี่ย มันจะ ไม่ค่อยมีหญ้าเลยแหละไม่มีเลยแหละนะครับผม มันไม่เหมือนกับไอ้แบบปั่นเอานะพี่น้องถ้าปั่นเอานะมันจะ เวลามันตีขึ้นมาแล้วรากมันจะขาว จ้วใช่ไหม ตีไอ้หญ้าขึ้นมานะแต่อันนี้เรามัน มันจะปาดไปเลยนะ มันจะเน่าไปเลย ครับ ก็หลายรอบหน่อยนะครับผมถ้าเราต้องการให้มันละเอียดมากๆก็ วิ่งมันหลายรอบนะครับเพราะเราไม่ได้เดินอยู่แล้วนะครับผม เรานั่งอยู่บนรถนะจะวิ่งยังไงก็ได้วิ่งไปเถอะนะครับผมเอามันละเอียดแค่ไหนก็ได้นะครับผมครับ เราไม่ได้เดิน มันไม่ได้เหนื่อย ขนาดนั้นลงมาเดินเหมือนเดินนะครับผมอันนี้เรานั่งอยู่ในรถนะครับ ก็ขยันขับหน่อยแค่นั้นแหละนะครับผม น้ำมันมันก็ไม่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 เปลืองเท่ารถไถใหญ่เขาหรอกนะครับผมของเรานะเติมเต็มถังก็ ใช้ไปเถอะนะครับ
ฮะ บ่บ่ ไปโลด
ถ้าฟางมาเยอะจะไถดีนะครับจะคาดดีนะครับถ้าฟางไม่เยอะอันนี้ปีนี้ ไม่ได้เผาไม่ได้อะไรเลยนะครับผมฟางมันเลยหนาหน่อยนะครับไถก็จะลำบากนะครับผมพี่น้อง ไถคาดก็ลำบากหน่อยเพราะว่า ฟางมันเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว อ่าเวลาไปไถนา ปกติคือไถหมดแล้วนาผมไถหมดแล้วนะครับ ผมไถแต่ไม่บางมันมันไม่ค่อยไม่ได้ถ่ายไงตอนไถไม่ได้ถ่ายไม่มีคนถ่ายให้ไง ก็ผมก็มาลองไถเลยละไถนาธรรมดานะโอเคเลยผ่านเลยไถนาอ่านาหุ้นนะนาที่ ที่เราไถ ใหม่ๆนะไถดีเลยแหละนะครับ ผมนะครับ เพราะว่ามันเสถียร ครับ ถือว่าโอเคละถือว่าผม ผม ถูกใจนะตัวนี้ผมว่าผมทำตัวนี้ผมว่าถูกใจแล้วสำหรับผมนะครับ ไว้ใช้นะครับผม ดีกว่า ตัวเก่าของผมก็ หลายร้อยเท่าแล้วครับ <laughs> แต่ตัวนี้ก็หมดไปเยอะนะครับ พี่น้องนะครับ หมดไปเยอะนะครับ ขนาดอุปกรณ์เก่านะครับ ซื้อแต่พวกเหล็กพวกอะไรใหม่นะครับไฮโดรลงไฮดรอลิกก็ชุดเดิมของมันนะครับ ผมมาซื้อพวกชุดเกียร์ใหม่นะครับ เกียร์ก็ ซื้อใหม่ก็ตกไปก็ หนักเหมือนกันนะครับ พี่น้องนะครับ ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ย หลักสี่นะครับ ผมครับสวัสดีครับ โอเคครับผมนะครับ ก็ เอาไว้ชมกันคลิปหน้านะครับผมนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับผม มีอะไรก็ถามได้นะพี่น้องครับสวัสดีครับ